เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะใน
ครับ
TikTok แล้วก็ใน YouTube กด
ครับ
Subscribe แล้วก็ทางเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะก็ฝากกดแชร์ด้วยนะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รันแล้วก็ทีมงานพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะแน่นอนในช่วงเบรกที่สามเนี่ยมีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาฝากข้อความมาถามอาจารย์อยู่แล้วเป็นคำถามเกี่ยวเรื่องของพระเครื่องแหละเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงนะคะให้อาจารย์ตอบทุกข้อเลยนะคะคำถามแรกค่ะอาจารย์คะหลวงหลวงเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นสองปีสองพันห้าร้อยห้า
อืม ครับ อืม อ่าเรียนเรียนรุ่นสองหลวงพ่อแดงเนี่ยมันก็มีหลายบล็อกนะ
ราคาค่ะ
ก็แบ่งแยกได้ประมาณสักเจ็ดแปดบล็อกน่าจะได้นะมีเจ็ดหางตั้งหางชี้มีบล็อกเลขแปดนะหลายๆบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ย
อืม
ราคาหนึ่งหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลย
อืม
หนึ่งหมื่นถ้าสวยๆจัดๆเลยนะ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนเลย
โอ้โห
อืม
หนึ่งหมื่นขึ้นไปเลยถึงหนึ่งแสน
หนึ่งหมื่นอัพนะครับหนึ่งหมื่นขึ้นแล้วแต่สภาพความสวยไล่ไปเรื่อยๆสวยจัดจัดแสนหนึ่งอาจจะมีคนซื้ออืม
อันนี้รุ่น อันนี้ที่เขาถามเป็นรุ่นสองนี่ก็คือประมาณสักหมื่นหมื่นต้นเหรออาจารย์
ไม่มันมันหมื่นถึงแสนเลย
หมื่นถึงแสนไปเลยต้องดูตามสภาพเหรอ
ใช่ต้องดูแล้วแต่สภาพ
อ๋อ
ครับเพราะรุ่นแรกมันติดลมบนไปแล้วเจ็ดแปดแสนล้านหนึ่งอย่างเงี้ยอืม
นะทะลุไปแล้ว
ทะลุครับทะลุดาร์บี้
นะคะ อ่ะนะคะข้อแรกผ่านไปค่ะหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงแม่นกุ้งวัดบางนมโค
อืม ครับ
อยุธยาค่ะอาจารย์
ก็หมื่นถึงแสนเหมือนกันนะครับสวยๆก็เป็นแสน
โอ้ทำไมดังจัง อืมนะ
นะ เดิมๆไม่ได้ใช้เลยก็เป็นแสนนะครับ
เนื้ออะไรเนี่ยอาจารย์
เนื้อดินนะครับ
เป็นเนื้อดิน
ใช่
นะพูดถึงเนื้อดินเนี่ยเก็บรักษายากนะ
ไม่ยากหรอกครับ
อืม
มันแล้วแต่การเก็บรักษา
ต้องใส่กรอบป่ะคะอาจารย์ควรใส่ก่รอบเนาะ
ใช ใส่กรอบนะครับใส่กรอบไว้เราก็สบายละเพราะเดี๋ยวนี้
อืม
กรอบผ้าสมัยใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างล้ำ
กันน้ำ
อ่ามีกันน้ำมีอะไรนะครับเราสามารถทำได้
ค่ะอ่ะข้อต่อไปค่ะพระปิดตาหลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีปีสองห้าศูนย์ห้าพิมพ์ปีกกว้างหลังแบบเนื้อผงคลุกรักค่ะ
อืม ปีกกว้างหลังแบบนะครับอยู่ประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับ
อืมหลวงปู่เฮียง
นะ ใช่พวกนี้จะ
มีเนื้ออื่นด้วยเหรออาจารย์เนื้อผงคลุกรัก
<coughs> มีมีมีเนื้อผงคุกลักเอยเนื้อผงพุทธคุณเขามีหลายโซนนะครับหลวงปู่เฮียงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปิดตาซะส่วนใหญ่แต่พิมพ์อื่นๆก็มีนะพิมพ์อื่นๆหลากหลายเพียงแต่ว่าจะหนักไปเล่นทาง
ค่ะ
ยุคแรกๆมากกว่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
อืม
กว่า
อ๋อ
วันนั้นแพงนะครับพวกหลังตะแกรงพวกสะดือเล็กอะไรพวกนี้นะพวกนั้นไปถือเป็นพระยุคต้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
วันนั้นจะแพงเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะอยู่หลักแสนจนถึงหนึ่งล้านนะครับอืม
อ่า นะคะอ่าค่ะและทีนี้อาจารย์ถ้าเกิดพูดถึงเนื้อผงคุกลักเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเนื้ออื่นๆแล้วถือว่าเป็นเป็นเป็นเนื้อที่ราคาสูงสุดไหมของหลวงปู่เฮียงเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเหรียญก็เล่นไม่แพงเท่าไหร่นะครับจะสู้ปิดตาไม่ได้
อืม อืม ค่ะข้อต่อไปค่ะอาจารย์พระนางพญามฤคทายวันหัวหินปีสองสี่หกหกเนื้อแดง
เอ่
ปีสองสี่หกหกราคา
อ มันลึกสวยๆเลยเนี่ยสวยๆก็น่าจะอยู่หมื่นบวกลบนะครับ อ่า ไม่แพงมากอยู่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะมฤคทายวันนะครับ
นางพญา เคยเห็นแบบนางพญามีองค์ใหญ่ด้วยองค์เล็กด้วยมั้ยอาจารย์
ไม่ใช่นะของพิษณุโลกแต่ถ้าเป็นของมฤคทายวันเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อผงนะครับ
ค่ะ
เนื้อผงเขาจะออกน้ำมันน้ำมันนิดนึงนะมีหลายพิมพ์มีทั้งขาวมีทั้งแดงนะครับมีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
อืม
นางกวักก็มีนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ
ค่ะ อย่างนี้แพงกว่าของพิษณุโลกไหม
ถูกกว่าสิพิษณุโลกเป็นล้าน
ถูกกว่าด้วยอ๋อพิษณุโลกเป็นล้าน
<laughs> พิษณุโลกเป็นล้านนะครับ
ค่ะอ่าอาจารย์ต่อค่ะเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นอุปถัมภ์วัดชัยมงคลบ้านค้อปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะแล้วก็
อ่า
ทันหลวงพ่อไหมอาจารย์
ทันครับทันแต่ว่าไม่แพง อ่าไม่ค่อยแพง
ไม่แพงนี่ประมาณ
อ่าอยู่หลักร้อยจนถึงพันเศษนะครับ
อ๋อหลักร้อยอาจารย์คำว่าทันหลวงพ่อนี่หมายความว่าคือหลวงพ่อท่านยังอยู่แล้ว
อืม ก็ทันหลวงพ่อปลุกเสกไงหลวงพ่อท่านยังไม่มรณภาพ
อืม
ครับ
ค่ะเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงปู่แก้วสุวรรณโชโตพระเทพสาครมุนีวัดช่องลมสมุทรสาครรุ่นสิบค่ะสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบราคาเท่าไหร่อาจารย์
ปู่แก้วช่องลมรุ่นสิบรุ่นที่เท่าไหร่นะ
รุ่นสิบ
เอออ่ะ
ปีสองห้าสองศูนย์ สร้างนะ
อืม
สร้างปีสองห้าสองศูนย์
ผมว่าน่าจะอยู่หลักพันนะ
ยังอยู่หลักพัน
ใช่ครับน่าจะอยู่หลักพันื
อ มค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะพระผงรูปเหมือนระฆังเล็ก
อืม
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์ปีสองห้าหนึ่งสี่ค่ะอาจารย์
ของลูกเหมือนระฆังเล็กสวยๆเลยก็สองหมื่นไม่สวยเลยก็เจ็ดแปดพันหมื่นนะครับ
อ่านะคะราคายังพอหยิบจับได้บ้างนะ
จับต้องได้นะครับ
อ่าจับต้องได้นะคะหลวงพ่อป่าย วัดกำแพงปีสองห้าสามสี่ค่ะราคาเล่นหาเท่าไหร่อาจารย์
อืม อยู่หลักหมื่นครับ
หลักหมื่น
ใช่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินก็เจ็ดแปดหมื่นแสน
หมื่น โอ้โห
นะถ้าเป็นนวะก็สองหมื่นนะครับ
อ่า นะคะสองหมื่นมีมีแค่สองเนื้อเหรอ
มีทองคำด้วย
อ๋อทองคำ
ทองคำก็ ห้าแสนขึ้นนะครับ
อืมนะคะแล้วก็
ทองคำนี่ยังไม่เคยได้เลยจริงๆอยากจะได้มากนะทองคำเนี่ยมีน้อย
เรียน ทองคำราคาสูงเพราะเพราะทองหรือเปล่าที่อาจารย์พูดถึง
ใช่ใช่มีมีมีเวลาพักขึ้นมาเนื้อล่างๆขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วอย่างเงี้ยทองคำเนี่ยกระโดดไปห้าแสนเลย
อืม อืม ก็ยิ่งบวกเข้าไปอีกเนาะอาจารย์
ใช่จากต้มเตี้ยมแสนสองแสนอะไรกระโดดพรวดอืม
ค่ะเหรียญเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าหนึ่งเก้าแล้วก็เหรียญหลวงพ่อสุดปีสองห้าสองสามหูขีดอ่ะ
อืม อ่าหนึ่งเก้านะครับหมื่นบวกลบนะสองสามเนี่ยอยู่หลักพันนะครับ
หนึ่งเก้ากับสองสาม หมื่นบวกลบนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็สองสามเท่าไหร่นะ
สองสามหลักพัน
อ๋อเป็นหลักพัน
ใช่พันต้นๆอ่ะสองพันสามพันไม่เกินนี้ครับ
อ๋อ ต่างกันพอสมควรเลยนะ
ใช่ครับ
อาจารย์ต่างพอสมควรนะจริงๆแล้วมีมีมีพิมพ์อื่นด้วยไหมอาจารย์ของหลวงพ่อสุด
มีมีเยอะนะมีมีมีหลายปีหลายพศ
แต่เขา แต่ว่ารุ่นนี้นี่คือเขาเล่นสุด
ครับ ยัง
ยัง
ต้องต้องเล่นรุ่นแรกนะครับศูนย์หกอ่าศูนย์หกรุ่นแรกแพงนะครับเป็นแสน
ต้องรุ่นแรก รุ่นแรกนั่น โอ้เป็นแสน
ครับ
นะคะอ่าต่อค่ะรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตหลังเลขหนึ่งปีหนึ่งสอง
เอ่ เลขหนึ่งหนึ่งสองไม่แพงนะครับสามสี่พันห้าพันได้นะครับ
อืมเนื้ออะไรไม่รู้
หมื่นต้นถึงหมื่นกลางๆนะครับจะไม่แพงนวะ
อย่างนี้เนื้ออะไร นวะนะคะ
ใช่พวกนี้ไม่ทันหลวงพ่อหรอกเป็นยุคหลัง
ยุคหลังแล้ว
แต่ก็เล่นหากันอยู่นะครับ
ค่ะ
รู้สึกแขนทะลุจะดีกว่านะครับ
เรียนค่ะ ของของหลวงพ่อแช่มมาเหรออาจารย์
ใช่
อืม
หลังเลขหนึ่งถูกนะครับ
ค่ะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกออกวัดปราสาทบุญญวัฒน์ปีสองห้าศูนย์หกค่ะ
สองห้าศูนย์หกออกวัดปราสาทก็อยู่ประมาณ ห้าพัน จนถึงหมื่น
ค่ะ
ครับ
เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าสองสอง
สองห้าสองสองเลื่อนหลวงพ่อคงอยู่หมื่นต้นๆนะครับ
หมื่นต้นๆนะคะได้ยินบ่อยเหมือนกันนะหลวงพ่อคง
ครับ เอาดัง
ดังนะคะ
นะลูกศิษย์สายเขาไหนหนาแน่นนะครับหมอปู้จันบุรี
ทันหลวงพ่อไหมอาจารย์
คุณหมงจันบุรีคุณวีจันบุรีเนี่ย
อ่า
นะเขาคุณแจ็คธนพลเนี่ยเขาสายตรง
อ๋อ อ๋อ
นะครับคุณล้อมคลองถมอย่างเงี้ย สายเขาแข็ง
ค่ะ
สายพวกนี้ซื้อไม่มียุบนะครับ
อ่า เหรียญเหรียญที่ออกมาที่บอกว่ารุ่นเลื่อนเนี่ย ก็ทันท่านด้วย
ทันสิครับนะหลวงพ่อคงเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นที่ทันทุกรุ่น
อืมค่ะ
นะเนื่องจากว่าท่านมรณภาพไปนานแล้วนะครับ
ค่ะ พระหลวงปู่บุญพิมพ์ซุ้มโค้งวงเล็บนะซุ้มเว้าวัดกลางบางแก้วนครปฐมอาจารย์
อืม ถ้าเป็นเนื้อดินก็หมื่นกว่าบาทเนื้อผงก็สองหมื่นกว่าบาทนะครับ
อืมหลวงปู่บุญนะฮะ
ครับ
ค่ะอ่ะมีคำถามต่อเลยค่ะอาจารย์คะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์กลางชะลูด
อืม กลางเชื้อรูดก็อยู่แสนต้นๆนะครับแล้วแต่ความสวย
แสนต้นๆนะอันนี้วัดหลวงปู่ทวดจริงๆแล้วแพงที่สุดต้องออกวัดไหนอาจารย์
ครับ เขาก็ช่างให้ครับต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ใช่ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่
ที่นู่นเลยนู้น นะถึงราคาถึงจะสุดเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ด้วยพิมพ์ด้วยแล้วเป็นรอง
อ๋อสมเด็จบางขุนพรหมศูนย์เก้าค่ะหลังพิมพ์เจดีเอียงเล่นหากันอยู่เท่าไหร่คะ
นะครับ พิมพ์เจดีเอียงหมายความว่ายังไงอ่ะ
เขาว่าอย่างนี้
ถ้าถ้า
หลังพิมพ์เจดีเอียง
ถ้าเป็นรูปเจดีที่ปั๊มแล้วกดนะครับ กดลงไปในพระเลย
ค่ะ
เก
โอเค
แต่ถ้าเป็นหมึกปั๊มนะครับเป็นหมึกปั๊ม มันแล้วแต่คนปั๊มน่ะมันเอียงไม่เอียงอ่ะแล้วแต่
อืม
ถ้าเป็นศูนย์เก้านะครับเกตทะลุซุ้มหลักแสนนะครับ
โอ้หลักแสนเลยนะอาจารย์
ใช่
ค่ะ
เขาไม่ได้เรียกอย่างนั้นเขาจะเรียกพิมพ์ใหญ่พิมพ์สายญาติพิมพ์เจดีพิมพ์เส้นได้พิมพ์อะไรอย่างนี้นะครับไม่มีพิมพ์เจดีเอียง
อืม <laughs> ไม่มีใช่ไหม
อ่าอย่างเงี้ยบางทีผมไปยืนชะโงกดูเขากำลังแบบ
อ่า ปั๊ม
ตีตายางอยู่เงี้ย
อ่ะ
นึกขนองว่าอ่ะกลับหัวกลับหางยังมีเลย
อ๋อ
เออยังมี
แบบนั้นเนาะอ่าเหรียญพ่อแดงเนื้อทองแดงรูปไข่สองห้าศูนย์สามไม่มีหูก็คือรุ่นไหนครับอาจารย์มีราคาเล่นหากันหรือเปล่า
ครับ ไม่มีหูไม่เล่นนะครับจะเป็นเหรียญเล็กนะครับเป็นเหรียญเล็กคล้ายๆหัวเท่าหัวแม่มือเนี่ยแล้วรู้สึกว่าบางเหรียญเนี่ยก็จะมีกรอบ
อืม
กรอบทองแดงอะนะหุ้มอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าอย่างนั้นเขาไม่เล่นมันเป็นของเกสนามสมัยก่อน
อ๋อ
วัดไม่ได้ออก
ก็คือเหมือนแบบเขาเขาผลิตออกมาแล้วผิดพลาดอะไรแบบนั้นปะ
ครับ ไม่
ไม่ใช่
ไม่ผลิตแถววัดลาดนาดาเลยแถวท่าพระจันทร์ในสมัยก่อนเลยนะครับ
อืม เขาแต่เขาไม่นิยมเล่นกันก็คือไม่เล่นนั่นแหละ
มันไม่ได้ออกจากวัดนะ
เอาไม่ได้ออกจากวัดก็ก็ราคาก็ไม่มีไงเออ
<laughs> มันเก๊ไง เอ อก็คือมันคือพระโลเก๊เก่านะครับมันก็เลยไม่มีราคานะครับ
ค่ะ อ่า พระพุทธรูปบูชาเชียงแสนสิงห์สามราคาค่ะอาจารย์
เชียงแสนสิงห์สามนะครับสวยๆเลยถ้าสินจัดๆเลยนะครับไซส์ใหญ่ๆหลักล้านนะครับ
อืม
นอกจากไซส์เล็กพวกนี้หลักหมื่น
ไซส์เล็กนี่หน้าตักเท่าไหร่โดยประมาณ
ก็สามนิ้วขึ้นไปสามนิ้วห้านิ้วอ่าอย่างเงี้ยจะจะราคาถูก
สามนิ้วขึ้นห้านิ้วสามนิ้วอืม ราคาถูก
ใช่แต่ถ้าใหญ่เมื่อไหร่ก็
อืม
ได้เรื่องเลย
อ่า
นะยิ่งใหญ่ยิ่งแพง
อาจารย์ พูดถึงวัดอ่าพูดถึงพระพุทธรูปบูชา
อืม
จริงๆแล้วการดูแลรักษายากไหม
ไม่ได้ยากเลย
เพราะว่าก็ก็เจออากาศเจออุณหภูมิตลอดเวลาเราไม่ได้มีอะไรไปคุมไง
เขา จริงๆพระพุทธรูปเนี่ยอยู่ตามบ้านอยู่ตามวัดเนี่ยไม่โดนฝนไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าโดนลมจากธรรมชาติไม่เป็นไร
อืม
นะครับไม่โดนไม่โดนฝนกัดกร่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่โดนอะไรที่มันมาตกกระแทกใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ได้เป็น
ก็ไป อ๋ออยู่ได้โอเค
หลายร้อยปี บางองค์อยู่ได้เป็นพันปี
ค่ะ
อ่า
นะเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อทา
อืม
หลวงพ่อทามีไหมครับ
ไม่มีครับเจ้าสัว เจ้าสัวเนี่ยจะมีเฉพาะวัดกลางแล้วก็วัดอื่นๆที่ เอาของวัดกลางเนี่ย ไปทำต่อแต่ของถ้าเป็นพระยุคเก่าเนี่ย
อืม
ไม่มี
ไม่มี
ใช่จะมีเฉพาะเหรียญหล่อจอบนะครับ
อ๋อค่ะ
นะเป็นเป็นเหรียญหล่อของหลวงพ่อทานะครับรุ่นแรกรุ่นสองแค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ แค่นั้น
นะ
นะคะอ่ะพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์พระครูมูลวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพปีสองห้าศูนย์หกค่ะอาจารย์
อืม เพราะครูมูลช่วงก่อนมันสองพันนะครับช่วงนี้น่าจะสามสี่พันได้
อืมช่วงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่ใช่เมื่อสิบปีที่แล้วนะ
อ๋อ เนื้อพิมพ์
พันสองพันเดี๋ยวนี้ก็น่าจะขึ้นมันสามพันได้แล้วมั้ง
เนื้อผง ค่ะนะ
อืม
อ่าเนื้อพระเนื้อดินหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ล้อพิมพ์หลวงพ่อปานพิมพ์สองหน้า
อืม ล้อพ่อมุ้ยถ้าล้อพิมพ์หลวงพ่อปานเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแพงนะครับพระจะอยู่หลักพันต้นๆนะครับ
อืมหลวงพ่อมุ้ย
อ่า นะ
วัดดอนที่จังหวัดอะไรนะอาจารย์
สุพรรณ
สุพรรณบุรี
ใช่สุพรรณบ้านเอง
<laughs> หลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสค่ะอาจารย์
ครับวัดประสาทบุญญาวาสมันก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นพวก เขียวก้านมะลิอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะแพงนะครับหมื่นอัพ
สีหมายถึงสีอะเหรอ
หมายถึงสีนะครับขาวก้านมะลินะ
อืม ค่ะ
ขาวก้านมะลินี่เขาก็จะออกอมเขียวหน่อยส่วนถ้าเป็นเนื้อดำก็ห้าพันถึงหมื่น
อ๋อ
อย่างเงี้ยถ้าเป็นเนื้อขาวก็หมื่นอัพ
อ่า
นะนะครับ
อย่างเป็นสีอะอาจารย์อย่างสีเขียวเนี่ยเขาก็
ไอ้เขียวเขียวก้านมะลิเนี่ยส่วนผสมเขาจะค่อนข้างที่จะจัดจ้านนิดนึงแค่นั้นเอง
คือใช้ใช้
มันก็เลยทำให้ทั้งสีทั้งความหนาแน่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ค่ะ
ไปอยู่ในประเภทเนี้ย
อ๋อ
ส่วนผสมเนี่ยมันเขาก็เลยเล่นถือถือว่าเล่นกันแพง
เข้าใจ อืม
แล้วเวลาเนื้อมัน แน่นๆหน่อยอย่างเงี้ยกดพิมพ์มาค่อนข้างชัดเจน
อืมสีเขียวก้านมะลิ
นะ ใช่เขาคงผสมได้พอดีอ่ะผสมได้พอดีทั้งความนิ่มความอะไรตอนกดมันพอดีลงตัวเป๊ะหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ อืมนะคะคนก็เลยนิยมเล่นนะเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้วก็แน่นมากๆนะคะ
อืม ครับ ครับ
เหรียญอาจารย์เภาวัดพระญาติ
อืม
สองสี่สองสี่เก้าห้านะคะยันหยิกรุ่นแรกเลยค่ะอาจารย์
ไม่แพงนะครับอาจารย์เภา
โอ้รุ่นแรกก็ยังไม่แพงอีกเหรอ
ยังไม่แพงครับสู้หลวงพ่อกันไม่ได้นะครับอาจารย์เภาเนี่ยสวยๆเลยก็สามหมื่นสี่หมื่นนะครับไม่แพงมากครับ
อืม อืม วัดวัดอะไรนะวัดวัดพระญาติ
ครับ
วัดพระญาติที่จังหวัด
พระนคร
พระนคร
ซี่
ศรีอยุธยา
นาศรีอยุธยาไม่ใช่ศรีธรรมราชนะ
นะคะ อ่ะ <laughs> พระปิดตาเจ้าคุณผลพิมพ์หัวบรรเย็นเนื้อผงพุทธคุณวัดหนังค่ะ
ครับ หัวบันเย็นเจ้าคุณผลสวยๆก็ห้าพันนะครับ
ห้าพัน บาท
ครับ
นะคะอันนี้มีมีอันนี้ คือราคาลดลงเหรออาจารย์
ไม่เขาเขาอยู่อย่างนี้มานานแล้วไม่ขยับเขยื้อน
ไม่ขยับเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ยังไงล่ะถ้าเกิดคนจะซื้อจริงๆเนี่ยพอราคาไม่ขยับก็คิดว่าเอ้ยไม่ไม่ดีกว่าไหมเพราะว่าบางคนอาจจะซื้อไว้เพื่อเก็งราคา
จริงจริงจริงพระเจ้าคุณผลเนี่ยหายากนะ
หรอ
หาค่อนข้างยากนะครับหาค่อนข้างยากแต่ด้วยกลไกของการตลาดเนี่ย
อ่า
เด็กรุ่นใหม่คนเป็นเนี่ยน้อยลง
อืม ใน
น้อยลงแต่วัตถุมงคลของเจ้าคุณผล นะคนก็จะไปเล่นพวก ปูเอี่ยมซะมากกว่านะครับ
อื มบางทีเนี่ยการที่อาจารย์ได้อธิบายให้ฟังว่าพระบางบางองค์บาง องค์ที่หายากอะ
อืม
ความคิดแรกเลยก็คือว่าราคาต้องแพงแน่ๆเลย
ไม่บางอย่างถูกก็มี
โอ้
ถูกแต่หายาก
อ๋อ
อย่างเงี้ยบางบางครั้งเนี่ยเราซื้อได้เนี่ยเราจะรู้แล้วแม่งนี่ร้อยวันพันปีแม่งจะเจอไว้อะไรเงี้ยเนี่ยเก็บ
เออ เนาะก็เก็บเอาไว้
ใช่อันนี้แป๊บๆซื้อแป๊บๆซื้ออีกแล้วพระยังมีอยู่เมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า นะคะอ่าเข้าต่อไปค่ะอาจารย์พระสมเด็จของหลวงปู่นาควัดระฆังปีสองพันห้าร้อย
อืม อ่าสองพันห้าร้อยแล้วแต่พิมพ์นะครับแล้วแต่พิมพ์บางพิมพ์บางพิมพ์ก็ช่วงเนี้ยบางพิมพ์ก็เจ็ดแปดพัน
อืมนี่ อืม
นะบางพิมพ์ก็สองพันสามพันสี่พันห้าพัน อ่า
อาจารย์พูดดูเหมือนหลายพิมพ์เลย หลายพิมพ์มีมี
เยอะ เยอะเยอะครับก็เหมือนพวกวัดระฆังเนี่ยเขาไม่ได้สร้างพระพิมพ์เดียวนะครับเขาจะสร้างแบบใหญ่ได้ดีอย่างเงี้ยอ่าก็คือมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์
เยอะเลยเหรอ อ๋อ อืม อ่า
นะยืนพื้นพวกเส้นได้อะไรพวกเนี้ยแล้วก็แบ่งแบ่งแยกมาพวกถังทรงถังแซม
อืมอืมอืมอาจารย์ทำไมแบบ
นะ หลากหลายอืม
เอ่อวัดบางวัดนะหรือว่าเกจิบางท่านเนี่ยพอสร้างพระรุ่นแรกมาละรุ่นสองแล้วราคายังสูงอยู่แต่ก็ทราบดีนะว่าวัฏจักรของตรงนี้ถ้ายิ่งสร้างติดกันเนี่ยราคาก็จะยิ่งตกทำไมถึงยังคิดสร้างอยู่ใน
อืม อ่า
คิดว่านะในความคิดอาจารย์
หมายความว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองแทงไปแล้วหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่
อ่าใช่ อ่าก็ยังสร้างต่อในระยะเวลาใกล้ๆกันเป็นรุ่นสามรุ่นสี่โดยไม่หยุดไปเลยอะไรอย่างนี้
อ่า มัน
ก็จะเยอะ
มันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับว่าหนึ่ง
อ่า ค่ะ
วัดสร้างเสร็จหรือยัง
อืม
นะต้องไปดูก่อนต้องไปดูวัดก่อน วัดสมบูรณ์หรือยัง
อืม
ถ้ายังไม่สมบูรณ์ก็สร้างไว้เรื่อยๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว
จนกว่าวัดจะเสร็จ
อ๋อคือการสร้างพระนำนำกำไรจากตรงนั้นอะไปบูรณะไปก่อสร้างโบสถ์ไปอะไรให้แล้วเสร็จ
ถูก ไปก่อสร้างเลย ก่อสร้างวัดเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
จนเสร็จ อ๋อก็แค่นั้นเอง
ใช่พอพอวัดเจริญมีครบสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก่อนที่ปิดรายการเนี่ยอาจารย์มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพระเก่าพระใหม่เชิญชวนให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาสะสมเข้ามาฟังเข้ามาอะไรหน่อยไหม
ครับ ครับ จริงๆเนี่ยผมก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่นะครับเข้ามาดูเยอะๆนะครับเข้ามารับชมเยอะๆรายการของเราเนี่ยถ่ายทอดอะไรที่มันเป็นความรู้อย่างเงี้ยอยากให้สังคมวงการพระกว้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
มากกว่านี้
อืม
แล้วมีมาตรฐานมากกว่านี้ทุกวันนี้ก็กว้างนะครับกว้างมากเดินมาตามตอกซอกซอยเนี่ยสังคมพระเนี่ย เขาให้การยอมรับนะครับว่าเป็นสังคมที่ดี
ค่ะ อ๋อ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพตรงยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย
ลืมความเชื่อไปแต่เดิมเลย
ใช่พวกนี้มันหมกมุ่นอยู่แล้วมันหมกมุ่นมันจะนั่งส่องของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ลืมไปเลยนะคะ อ่า นะคะเออแถมยังมีความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองด้วยอ่ะ
นะ ได้ตังค์ ถูกได้ตังค์ด้วย
นะคะ
อืม
เออเราลองปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองดูนะคะว่าการดูพระหรือว่าการมายึดอาชีพนี้เป็นสิ่งที่ดีอีกหนึ่งอาชีพด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเหมือนในอดีตนะครับ
ค่ะ นะคะอ่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยดิฉันณัฐิชากรกลัมพนันท์ก็ลาไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ